สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก คนไทยไกลบ้าน คนสุโขทัยในต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาชมสวนองุ่น 150 ต้น เป็นคลิปเรียวๆที่คุณแม่น้องข้าวจะไม่ตัดต่อค่ะ เราไปชมองุ่นกันนะคะว่าเขาโตไปขนาดไหนแล้วนะคะ ตอนที่เขาแตกยอดน่ะเราได้มาดูกันในคลิปสั้นคลิปยาวคลิปไหนก็ไม่รู้คุณแม่น้องข้าวโหลดหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ เราไปชมกันณเวลานี้เลยค่ะ เป็นวันจันทร์นะคะ ก่อนเที่ยงลมแรงมากเลยนะคะ คลิปเรียวที่พี่ๆน้องๆจะได้ชมบรรยากาศ กลางป่าองุ่น ที่ไม่ใหญ่หรอกค่ะ ก็เป็นกำลังหัดปลูกนะคะ มือใหม่หัดทำการเกษตรในต่างแดน เสียงลมเสียงนก ไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่จ้าบรรยากาศของสวนองุ่นนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศ เยอรมนีค่ะ เป็นไวน์ขาวนะคะ นี่ ตอนนี้เขาก็แตกใบสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบองุ่นทำอาหารได้หรือไม่ได้คุณแม่น้องข้าวไม่ทราบนะคะ อาจจะมีพี่ๆน้องๆนำไป ปรุงทำอาหารทำ ประโยชน์จากใบของเขาค่ะ เรามาดูกันนะคะ ต้นนี้มีอายุตอนที่ซื้อมาเขามีอายุ 2 ปีนะคะ แล้วก็ปลูกที่นี่ได้ 2 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะ เราก็จะยังไม่เก็บ ลูกเขาไว้นะคะ ซึ่งนี่ค่ะ อันนี้เป็นที่เขากำลังออกนี่คือเป็นลูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราต้องมาเดินตัดลูกทิ้งค่ะ อันนี้ก็ดกพอสมควรนะคะ มีหลายช่อเลยค่ะ ยอดสวยงามมาก ยอดชูช่อสวยจริงๆเลย แต่น่าเสียดายที่เราต้อง ตัดทิ้งค่ะ เพื่อที่จะให้พลังงานเนี่ยไม่อยู่ที่ลูกองุ่นนะคะ พลังงานไปลงที่ราก ในปีที่ 4 เราถึงจะเก็บผลไว้ค่ะ ดูสิคะ เรามานับไปพร้อมๆกันว่ามีกี่พวงนะ ช่อนี้มี2พวง อันนี้ก็2พวงนะคะ อ๋อ 3พวง พวงแรกเนี่ยค่ะ จะเยอะแล้วก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ปลายยอดนี่ก็จะพวงเล็กเนาะ อันนี้ก็5พวงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ อีก2เป็น7อีก2ตรงนี้เป็น9นะคะ ตรงนี้เป็น11ค่ะ ภาพชัดไหมเนาะเป็น11พวงนะคะ แล้วก็อันนี้อีก2เป็น13 อันนี้อีก 14 15 16 ค่ะ 17 18 19 20 ค่ะ ต้นนี้ก็ถ้าเก็บไว้ก็จะให้ 20 พวงค่ะ เราจะตัดให้เหลือแค่ยอดเดียวจากตัวที่ ต้นตอของเขาที่เรียกว่าสตัมป์นะคะ ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ให้เหลือไว้ยอดเดียวค่ะ ก็ อุดมสมบูรณ์สวยงามดีนะคะ ยอดโตโตค่ะ นี่คุณฝรั่งเขาก็ มา นี่ค่ะ มัดไว้กับ ลวดนี้ ต้องคอยตรวจเช็คนะคะ ทุกต้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะต้องเพิ่มลวดขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ เอาไว้ด้านบนนี้ค่ะ นี่เราก็ยังไม่ได้ทำค่ะ ทำตามพละกำลังที่มีเวลาที่มีนะคะ ยอดสวยมากๆเลย ชมสวนองุ่นในต่างแดน ของคนหัดปลูกคนหัดทำการเกษตรนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตรงนี้อยู่กับคุณแม่น้องข้าวนะคะ คนสุโขทัยไกลบ้าน ในช่อง Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กค่ะ เสน่ห์ความเป็นไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็รักนั่นเองจ้าดู โอ้โห อันนี้ช่อแบบใหญ่นะคะเนี่ยแตกออกมาเป็นประมาณ2ช่อ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ก็ช่อใหญ่ใหญ่นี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 ่ นี่ แต่ว่า เขาเพิ่งออกนะคะ ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยคือดอกของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะ ดอกองุ่นเป็นอย่างไรคุณแม่น้องข้าวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ นี่อาจจะเรียกว่าดอกของเขาก็ได้ แล้วก็ ที่หลุดออกไปแล้วเนาะ คือมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสีน้ำตาลน่ะ สีน้ำตาลเนี่ยหลุดออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะกลายเป็น กลีบหรือผงดอกของเขาหลุดไปแล้วก็จะเป็นผลองุ่นนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ยอดองุ่นใบองุ่นเนี่ยดูสิคะ มีสีแดง อันนี้เป็นองุ่นขาวเด้อ องุ่นขาว องุ่นเขียว ลูกไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใช้ทำไวน์ค่ะ นี่ ยอดสวยนะคะ ยอดเขา งงโค้งก้มจิ้มดินเนาะ ดูสิคะ โอ้โห ต้นนู้นก็สวยค่ะ นู่น ดูซูมดูเลย ต้นนี้ก็สวย ช่อ คือเขาแตกช่อจากสายหลักเนาะ มันจะมีสายหลักที่เราเก็บไว้จากต้นที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นต้นสตัมนะคะ นี่ เนี่ย ต้นที่ขึ้นมา ส่วนอันเนี้ยที่งอกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เราต้องตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวก็ช่วงก่อนหนาวค่ะ ต้องตัดทิ้ง หญ้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องถอน เพื่อที่จะให้ พลังงาน ไปอยู่ที่ รากขององุ่นนะคะ องุ่นเนี่ยรากเขาจะอยู่ไม่ลึกค่ะ อยู่ที่ พื้นผิวของดิน อย่างเขาบอกว่ารากเนี่ยจะบริเวณนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยใต้ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นรากองุ่นทั้งหมดค่ะ ก็สามารถดูด ซึมน้ำประมาณ หรือว่ารับน้ำความชื้นจากใต้ดินนะคะ 30 เมตร ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือก็จะ แขนงรากนะคะ ก็จะแผ่ไป แล้วก็ไม่ลึกนะคะ ไม่ลึก ใบสวยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่เขาแตกมาเนี่ย แตกมาอย่างสวยมากๆเลยจากข้างล่างนะคะ อันนี้เราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ ตรงนี้ ที่เป็นต้น ที่มีอายุ 2 ปีเนี่ย ก็มีประมาณ 6 แถวนะคะ ส่วนข้ามไปฝั่งนู้น <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ยังมีไอเล็กน้อย 2 ปีที่เราซื้อมา แล้วก็มาอยู่กับเราอีก 2 ปีนะคะ ส่วนอันนี้คือ ต้นที่มีอายุ 1 ปีหรือ 1 ฤดูกาล ไม่เรียกว่าไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำไป เป็น ต้นที่เขาตัดออกมาแล้วก็เอามาทำเป็นสตัมป์แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีอายุเลี้ยงไว้นานนะคะ แล้วก็มาอยู่กับเราก็ 2 ปี ต้นนี้จะมีอายุ 3 ปี ส่วนแถวนู้นนะคะ จะมีอายุ 4 ปี คือปีนี้เป็นปีที่ 4 ของเขาอะนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นปีที่ 3 ของเขาค่ะ มาอยู่ตรงนี้ 2 ปีนะคะนี่ ไม่ได้นาน แต่ว่า ช่อสวยงามมาก ใบก็สวย นี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ เข้ามาพิมพ์ให้กำลังใจให้คุณแม่น้องข้าวนะคะ ลมแรงเขาบอกว่าตอนบ่ายเนี่ย จะมีลมค่ะ แต่ดูเหมือนว่าลมจะมาก่อนเวลาด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะ กำลังจะ 11 โมงเองค่ะ ก็ นี่ค่ะ ดูใบไม้นู่น แต่ว่าสงสัยคุณแม่น้องข้าวต้องเข้าบ้านก่อนแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเราจบคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณแม่น้องข้าวจะต้องไปตลาด ขอทำคลิปสั้นๆกับยอดองุ่นจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ